ว่าจะเอากลับบ้านไปได้เท่าไหร่นะ อย่าบอกนะว่าเข้าคราวนี้คือวืดรัวโอ้โหสวยมากดอกนี้ โอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทมาแล้วนะคะพี่จ๋าไหลเป็นน้ำไหลเป็นขี้ไปเลยทีเดียวอือหือสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้า บอกเลยว่าแตกง่ายแตกดีแตกถี่แน่นอน โอนันบักแตงโม โอนันบักสมโอ ฮัลโหล กราบสวัสดีนะคะมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมีพารวยเออจุกวันนี้มาแบบลูกคอนะคะรอรัวริ้นรัวๆนะคะเออมามาถึงนะคะก็อย่าลืมเปิดเทอร์โบเป็นหนึ่งแมชนะคะวันนี้พกมา ยี่สิบบาทเท่านั้นจะมาวะ bet แบบเบาๆนะคะตามสไตล์สล็อตทุนน้อยอย่างเรานะคะสองบาทไปจ้า มาจ้า หินมาแล้วนะคะเออตามด้วยไผ่ยังไง โอ้โหวันนี้โอ้โห ค่อยๆปั่นไปนะคะเออยังไงก่อนวืดรัวๆอย่างนี้ใจคอไม่ค่อยจะดีเลยจ้า มา ขอไหลๆได้ไหมพี่จ๋าเออมังกรลงยังไงโอ้โหไหลไม่เกินห้าบาทนะจ๊ะพี่จ๋า จะรวยวันไหนเนี่ยถ้าไม่ใช่วันนี้ ยังไงเหลือแปดบาทสุดท้าย สี่บาทแล้วเออมันต้องอย่างงี้ดิ เข้า free spin เด้อจัดไปสิบหมุนจ้า ขอสวยๆขอไหลๆมา หินลงนะคะสองก้อนนะคะไม่ไหลต่อหกบาทดอกนี้ยังไงก่อน สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อโอ้โห คือข้าวอยู่เด้อแต่ไม่ไหลต่อนะจ๊ะพี่จ๋าเข้าแบบนี้จะเอาไปใช้ยังไงก่อนกลัวใช้ไม่หมดเด้อ ดอกนี้เก้าบาทมาแล้วนะจ๊ะเออสิบสองบาทมา ไป มังกรขาวเข้าหนึ่งบาทจ้าพี่จ๋าแต่ว่าไม่ไหลเลยนะวันนี้ โอ้โหเออขอไหลหน่อยอืมดอกนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ สวยงามพระรามแปดยังไงไหลต่อไหมไหลเป็นน้ำไหมวันนี้เออถ้าจะมาแล้วดวงถ้าจะมาแล้วบวกไปอีกสี่สิบแปดบาทยังไงก่อนเออมา ไหลต่อเนื่องไปเลยนะคะเออสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจ๊หมีนะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ จัดไปหนึ่งร้อยเจ็ดบาทสวยงามพระรามแปด ไปจ้า เสียงจะสูงไปไหนนะโอ้โหสวยงามดอกนี้สี่สิบสามบาทยังไงเข้า free spin อีกรอบโอ้โห ฟรีในฟรีครับ โอ้ยบ่อยสิบสิบรอบนะคะโอ้โหสุดจริงพกมายี่สิบบาทดูซิว่าจะเอากลับบ้านไปได้เท่าไหร่นะอย่าบอกนะว่าเข้าคราวนี้คือวืดรัวโอ้โหสวยมากดอกนี้โอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทมาแล้วนะคะพี่จ๋าไหลเป็นน้ำไหลเป็นขี้ไปเลยทีเดียวอือหือสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีนะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจ้าบอกเลยว่าแตกง่ายแตกดีแตกถี่แน่นอนโอ้โหจัดไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ขอไหลแบบนี้ได้อีกไหมจ๊ะพี่จ๋าเออแจกอีกหน่อยเถอะแม่คุณเออมามาแล้วมาตามคำขอนะคะดอกนี้ สี่สิบห้าจุดหกศูนย์ บาทยังไงยังไงไหลต่อไหมโอ้โหไม่ไหลนะคะดอกนี้จัดไปสี่สิบเก้าบาทจ้า พกมายี่สิบบาทเท่านั้นนะคะมา หกหมุนสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชม มามาดูว่าเจจะทำได้เท่าไหร่นะคะโอ้โหสองหมุนสุดท้ายยังไงหนึ่งหมุนแล้วน่าจะไม่แจกแล้วนะคะโอ้โห ได้ค่ะไปสี่ร้อยสิบสองบาทก็ถือว่าโอเคค่ะแบบหนุบหนับนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เราจะมาปรับเบ็ดจากสองบาทเป็นยี่สิบบาทไปเลยนะคะวัดจิตวัดใจสักสิบรอบนะคะท่านผู้ชมมา
东园一点红。
มูหรือจ่าปาปิก้าหรือคอนเน่ต้องดูกันเลยเออ ยังไงดอกนี้หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทสวยงามพระรามแปด
东园一点红。
โอ้โหห้าร้อยสิบห้าเข้าไปแล้วนะคะ ขอสวยๆหน่อยอือหือดอกนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท โอ้โห จัดไปสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีนะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยบอกเลยว่าแตกง่ายแตกดีแตกถี่แน่นอนดอกนี้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ก็คือพอแล้วนะคะเออ สำหรับใครนะคะที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊หมีด้วยเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า